เผยภาพอั้มพัชราภากับกุหลาบในวันแห่งความรัก หลังจากที่ผ่านมานั้นเธอก็ได้โสดไม่กี่เดือนสำหรับนางเอกซุปตาอย่างอั้มพัชราภา ถูกจับตาในวันวาเลนไทน์ 2023 นี้ค่ะ จะเหงาหรือเปล่า เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมามีแต่โมเมนต์หวานกับนักอดีตแฟนหนุ่มมาตลอด แต่เจ้าตัวก็ไม่แคร์กับวลีดังที่ตรงกับสาวอั้มมากจริงๆนาทีนี้ วาเลนไทน์ก็ยังไม่เหงา ล่าสุดกับนางเอกซุปตาได้ลงภาพโชว์ดอกกุหลาบช่อโตที่ได้รับมาแบบอบอุ่น โดยอั้มพัชราภาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งภาพและคลิปของคนที่คอยรัก พร้อมกับแคปชั่นว่าขอบคุณมากมายนะคะ น้องๆส่งรถเกี้ยวห่อความรักมาให้พี่อ้ำและพี่ๆในกอง น่ารักที่สุดค่ะ และช่อดอกไม้ช่อแรกขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งพี่ไปเลย 10 กว่าปีแล้ว 20 กว่าปี ยังคงเหมือนเดิมรักที่สุดเลยล่ะค่ะ